สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ สวัสดี Defensive and Aggressive Investor นักลงทุน วี ไอ เชิงรับเด่น เชิงรุกเน้นๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เรานะครับจะได้มาอัปเดตนะครับหุ้น MCS กันนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี ได้ขอเข้ามานะครับว่าหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ในมุมของนะครับผมเนี่ยที่ได้วิเคราะห์เรื่องของงบการเงินนะครับเราไม่ต้องรู้อะไรมาก เรารู้งบการเงินเราก็นะครับมีกำไรไปกว่าครึ่งละนะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของรายละเอียดที่เราจะจะได้ไปศึกษาเชิงคุณภาพต่อไป ไปศึกษารายงานประจำปีนะครับ ผมนะครับก็นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบนิดหนึ่งนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ หุ้นตัวนี้นะครับในกลุ่มปิดนะครับที่ปรึกษาพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเนี่ยสำหรับสมาชิกรายเดือนรายปีนะครับส่วนมากก็จะเป็นรายปีอยู่หลายท่านเหมือนกันนะครับ ก็ช่วงที่ผมนำเสนอไปคือวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับหุ้น MCS นะครับก็คือถ้านะครับในกลุ่มที่ปรึกษาเนี่ยอย่างผมนำเสนอข้อมูลก็จะรับทราบข้อมูลก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ท่านใดที่มีหุ้นที่จะปรึกษานะครับกำลังจะพิจารณาซื้ออย่างเงี้ยก็อาจจะปรึกษาเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นอย่างเงี้ยนะครับว่าราคาเหมาะสมไหมนะครับผลตอบแทนโอเคไหมงบการเงินสวยไหมอย่างนี้นะครับ ส่วนในส่วนของหุ้น MCS เนี่ยผมได้นำเสนอนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับซึ่งวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ช่วงเจ็ดบาทยี่สิบนะครับนะครับมันจะวิ่งอยู่เจ็ดบาทสิบ เจ็ดบาทยี่สิบเนี่ยหลายวันอยู่นะครับ ก็ถ้าเราดูจากตารางราคานะครับ อันนี้ในส่วนของสมาชิกนะครับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเนี่ยถ้าเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ เริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยจะมีการปรับขึ้นนะครับ ถ้าสมัครตาม YouTube นี่ก็จะเป็นหกร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นการสมัครโอนโดยตรงนี่ก็จะเดือนละห้าร้อยบาทนะครับ ตามหมายเลขบัญชี แล้วก็ในส่วนของนะครับทุกพอร์ตก็จะมีการปรับราคาขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ยังยังอยู่ในเรทเดิมอยู่นะครับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยก็สามร้อยบาทนะครับรายปีก็ สามพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเดือนหน้าก็จะปรับขึ้นเป็นรายปี ห้าพัน บาท รายเดือนก็ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับท่านที่โอนโดยตรง แต่ถ้าสมัครตามช่อง YouTube นี่ก็เดือนละหกร้อยบาทนะครับถ้าเป็นพอร์ตเก็งกำไรก็จากหนึ่งร้อยบาทเป็นสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็พอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนี่ปรับขึ้นถ้าตาม YouTube ก็จะเป็นจาก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น สามพัน บาทนะครับ เพราะว่าตัวเลขบังคับนะครับ ตัวเลข สองพัน บาทไม่มี แต่ถ้าสมัครโดยตรงนะครับ โอนโดยตรงก็จะคิดในอัตราเดือนละ สองพัน บาทนะครับ คราวนี้เรานะครับ มาพิจารณาหุ้นตัวนี้กันนะครับ เราไปดูราคาย้อนหลังหน่อยนะครับ ประวัติศาสตร์มันมีอยู่นะครับ ก็คือช่วงวันที่ผมนำเสนอไปใช่ไหมครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยกรอบราคาต่ำสุดเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า ช่วงที่ผมนำเสนอไปวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับ ผมบอกเพื่อนๆสมาชิกว่าเรานะครับควรจะซื้อเจ็ดบาทยี่สิบนะครับลงไปนะครับ ถ้ามันลงไปเราก็ซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะครับ ก็ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยปรับตัวลงไปถึงห้าบาทแปดสิบนะครับในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์นะครับห้าบาทแปดสิบ ซึ่งนะครับถ้าใครเก็บก่อนหน้านั้นนะครับแล้วนำมาปรึกษานี่ก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของกรอบราคาที่เราเห็นอยู่เห็นไหมครับ มันจะวิ่งอยู่นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยนะครับ จนกระทั่งถึงเดือนนี้เดือนพฤษภาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า จากเจ็ดบาทสิบถึงเจ็ดบาทสิบห้า เจ็ดบาทยี่สิบเนี่ยนะครับเราเก็บได้เนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสที่จะคว้ากำไรส่วนต่างนะครับแล้วก็รับปันผลแบบสบายๆอย่างวันนี้นะครับอย่างวันนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าราคานะครับมันอยู่ที่แปดบาทนะครับแปดสิบห้าอย่างเงี้ยแปดบาทแปดสิบนะครับแปดบาทเก้าสิบถ้าเราคิดจาก เจ็ดบาทยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับที่ผมนำเสนอไปในกลุ่มปิดเนี่ยมันก็ราคาก็จะปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่บาท หกสิบใช่ไหมครับถ้าเราเอาหารด้วยเจ็ดบาทยี่สิบนะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยเพื่อนๆก็จะทราบผลตอบแทนจากจากส่วนต่างนะครับว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ละนะครับเรารับปันผลจากตัวเนี้ยนะครับปีหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ ปันผลนะครับ ดี ไอ วาย แล้วส่วนต่างราคาอีกเราก็ได้สองเด้งเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของการมีที่ปรึกษานะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ พิจารณาเลือกที่ปรึกษาไม่จำเป็นต้องเป็นผมนะครับที่ปรึกษาใครก็ได้คนที่เก่งกว่าผมมีเป็นร้อยเป็นล้านท่านนะครับก็ในส่วนของสมาชิกเนี่ยผมก็ทำหน้าที่นะครับก็คือ ใครมีหุ้นในพอร์ตอยากจะปรึกษาตัวไหนก็มาปรึกษาได้อย่างเงี้ยหรือว่าไม่อยู่ในพอร์ตในอยู่ใน watchlist จะเอามาปรึกษาก็ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็ตามกติกานะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวนี้กันต่อนะครับว่าเมื่อกี้เรานำเสนอว่าโอเคถ้า นะครับประมาณนั้นเนี่ยมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราลองคำนวณดูนะครับส่วนต่างราคา บาทหกสิบ หารด้วยเจ็ดบาทยี่สิบนะครับไม่เอาเจ็ดบาทสิบไม่เอาเจ็ดบาทสิบห้านะครับเอาราคาช่วงที่ผมนำเสนอก็แล้วกันนะครับเจ็ดบาทยี่สิบคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับก็จะเท่ากับส่วนต่างราคาอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับล้านหนึ่งก็คือได้ สองแสนสองหมื่น นะครับแสนหนึ่งก็คือได้ได้ สองหมื่นสองหมื่น นะครับ ค่าสมาชิกรายปี สามพัน บาทเนี่ยถ้าโฟกัสนะครับไม่กี่ตัวนะครับแนะนำไม่กี่ตัว ห้าถึงสิบ ตัวก็พอนะครับในพอร์ตนะครับหลากหลายอุตสาหกรรมเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวมันก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้ก็เราพิจารณาเราไม่เน้นกำไรส่วนต่างนะครับเราเน้นปันผลอย่างนี้นะครับหน้าในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเน้นปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งอย่างนี้นะครับเน้นงบการเงินที่ดีอย่างนี้นะครับเราดูในส่วนของ นะครับข้อมูล บริษัทนะครับข้อมูลงบการเงินดูในส่วนของปันผลนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับเห็นไหมครับเฉลี่ยนะครับปันผลเนี่ยเพื่อนๆว่ามันเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเนี่ยสิบสี่เห็นไหมครับถ้าสิบสี่เราเอามาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้นะครับยังไงนะครับเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกำไรส่วนต่างมันเป็นจังหวะเวลาชีวิตของหุ้นตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันลงมาหกบาทกว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสดีนะครับอย่างเจ็ดบาทยี่สิบหรือในรอบห้าสิบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆราคาสูงสุดเนี่ยเก้าบาทยี่สิบต่ำสุดห้าบาทแปดสิบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้กลับขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาเพื่อได้อัปเดตนะครับแต่ถามว่าถ้าเราจะมาเข้าซื้อตอนนี้โอเคไหมอย่างเงี้ยเราต้องพิจารณาละว่าเราพึงพอใจผลตอบแทนที่เท่าไหร่นะครับเออเราก็ต้องดูว่าต้นทุนการซื้อขายของเราเราต้องรอให้เป็นเย็นให้ได้นะครับรอให้ราคานะครับมันลงมาสู่เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะซื้อนะครับถ้าไม่ลงมาเราก็ไปพิจารณาตัวอื่นแค่นั้นเองนะครับ เออแต่ถ้ามันอ่ามันลงมาเราก็เก็บได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับอันนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลนะครับบริษัทกันก่อนนะครับว่า เอ็ม ซี เอส เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของ เอ็ม ซี เอส เอ็ม ซี เอส นะครับข้อมูลบริษัทเนี่ยนะครับราคาพาก็สวยเลยทีเดียวนะครับพาหนึ่งบาทนะครับ หมวด กลุ่มอุตสาหกรรมเป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะครับหมวดธุรกิจก็พวกเหล็กและผลิตภัณฑ์โลหะนะครับ ผลิตภัณฑ์โลหะนโยบายการจ่ายปันผลสั้นๆเลยได้ใจความเลยไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะครับไม่ต้องมีข้อแม้อะไรทั้งนั้นนะครับ คราวนี้ในส่วนของนะครับทุนจดทะเบียนเพื่อนๆลองดูนะครับ ทุนจดทะเบียนสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านชำระเต็มมูลค่าเรียบร้อยน่ารักมากนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่ ซื้อหุ้นไปแล้วนักลงทุนนะครับ ซื้อหนี้ไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับเออซื้อหุ้นได้หนี้เพิ่มไปอย่างเงี้ยนะครับก็คือหุ้นที่นะครับชำระมูลค่ายังไม่เต็มอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆซื้อหุ้นไปได้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของหุ้นหนึ่งหุ้นแถมหนี้นะครับเพราะว่าชำระยังไม่เต็มอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวนี้สบายหายห่วงผู้บริหารนะครับชำระมูลค่าหุ้นเต็มแล้วนะครับก่อนจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์คราวนี้เรามาดูในส่วนของ Fact Sheet กันบ้างนะครับว่า ย่อๆนะครับลักษณะธุรกิจของ เอ็ม ซี เอส เนี่ยผลิตและจำหน่ายนะครับโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ สำหรับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ทั้งในและต่างประเทศ โดยโครงสร้างเหล็กที่บริษัทผลิตมีสองประเภทนะครับ โครงสร้างเหล็กที่นำมาใช้เป็นเสานะครับ column box แล้วก็โครงสร้างเหล็กนะครับโครงสร้างเหล็กที่นำมาใช้เป็นคานนะครับ beam นะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของอาคารนะครับโครงสร้างขนาดใหญ่นะครับเน้นอย่างนี้ทั้งในและต่างประเทศนะครับ Market Cap ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับ สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านนะครับเออ ก็ขึ้นมานะครับประมาณ แปด เท่าจากปี สี่สิบแปด นั่นนะครับนะครับจากปี สี่สิบแปด อันนี้มัน หกสิบแปด นะครับเออสิบห้า กรกฎาคมนี้ก็จะครบ ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ ปี เออ แล้วก็ถ้าเราดูมูลค่าจากกิจการก็มี เอ็ม โอ เอส ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่ามีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือว่าราคานะครับ เมื่อเทียบราคาหุ้นเมื่อเทียบกับมูลค่ากิจการเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีความได้เปรียบอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับส่วน Price to Book Value ก็ค่อนข้างจะยุติธรรมนะครับหนึ่งนิดๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ในส่วนของราคาต่ำสุดสูงสุดเห็นไหมครับเออ คราวนี้ในส่วนของนะครับ การเติบโตของหุ้นตัวนี้เป็นยังไงจากปี สี่สิบแปด นะครับ ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ยหนึ่งบาทใช่ไหมครับ สองจุดสี่ จากสองบาทสี่สิบเนี่ยใครนะครับ ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยนะครับต้องพิสูจน์ฝีมือของผู้บริหาร ห้า ปี สิบ ปีนะครับ แล้วดูมูลค่าหุ้น ไม่ใช่จากสองบาทเหลือยี่สิบสตางค์อย่างเงี้ยนะครับยี่สิบสตางค์ นะครับแต่ตัวนี้เพื่อนๆดูสองบาทสี่สิบขึ้นไปแปดบาท ยี่สิบรับปันผลโอ้โหถ้าใครสองบาทสี่สิบเนี่ยนะครับรับปันผลเท่าไหร่ คนอื่นอย่างปีปัจจุบันเนี่ยแปดบาทแปดบาทแปดสิบหน้าราคาปัจจุบันยัง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าสองบาทสี่สิบเนี่ยเพื่อนๆลองเอาเจ็ดคูณสี่นะครับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับเออเราคิดแบบกลมๆนะครับเห็นไหมครับต้นทุนมันต่างกันต้นทุน ไอ พี โอ ของเขาสองบาทสี่สิบหุ้นแบบนี้สิเจ๋งนะครับ ไอ พี โอ แล้วโอ้โหชื่นอกชื่นใจนะครับไม่ใช่ ไอ พี โอ มาสิบบาทปัจจุบันเหลือสองบาทอย่างเงี้ยนะครับผ่านไปสามปีห้าปีนะครับแบบนี้เจ๋งเพื่อนๆว่าผู้บริหารเก่งไหมล่ะมีความสามารถไหมอย่างนี้เพื่อนๆต้องหาหุ้นที่ผู้บริหารแบบนี้นะครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ได้แนะนำชี้นำให้ลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องประเมินราคาให้เป็นนะครับอันนี้ก็อันนี้ด้วยความหวังดีจริงๆนะครับเราไปดูในส่วนของงบดุลกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างงบดุลของบริษัทนี้นะครับ อืมงบดุลน่าสนใจไหมนะครับอ่อนแอหรือแข็งแกร่ง อ่านะครับเพื่อนๆลองดูนะครับสภาพคล่อง บิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือแนว วี ไอ เนี่ยคุณเบนจามินเกรแฮมนะครับ ก็บอกว่า ซี อาร์ เนี่ยนะครับควรจะเท่ากับหรือมากกว่านะครับสองเท่าขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับแต่ละปีเนี่ยรอบคอบไหมนะครับแล้วดูในส่วนของหนี้สินนะครับ ดี อี นะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับหรือ ดี อี เนี่ย Debt to Equity เนี่ยควรจะต่ำกว่าหนึ่งควรจะต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด เนี่ยอันเนี้ยโคตรยอดเยี่ยมเลยเห็นไหมครับผู้บริหาร ราคาหุ้นก็ เพิ่มขึ้นมูลค่ากิจการจากทุนจดทะเบียน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านเป็นตอนนี้ Market Cap สี่พัน กว่าล้านเห็นไหมครับ คือสร้างมูลค่าเพิ่มบุคคล ที่มีคุณภาพไหมอันนี้เราต้องเราต้องย้อนไปดูนะครับว่าผู้บริหารนะครับเป็นใครอะไรยังไงยังบริหารอยู่ไหมอย่างนี้นะครับอันนี้คือถ้าพูดถึงงบดุลเนี่ยอยู่ในระดับ โคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับก็คือเกินสองเท่านะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับ ในส่วนของในส่วนของวงจรเงินสดนะครับกระแสเงินสดที่ไหลเข้าบริษัทเนี่ยนะครับหกสิบถึงแปดสิบแปดวันนะครับโดยประมาณเงินที่เอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าเนี่ยนะครับมีค่อนข้างจะนะครับมีความได้เปรียบในเชิงของนะครับเจ้าหนี้การค้าคือเงินเข้ามาสู่บริษัทก่อนแล้วก็เอาไปชำระทีหลังแล้วก็แถมสภาพคล่องก็สูงด้วยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือสบายๆเลยนะครับเป็นบริษัทที่จึงจ่ายปันผลได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วในส่วนของเห็นไหมครับยังมีปีที่ขาดทุนเลยแต่ว่าไม่เคยขาดจ่ายปันผลนี่แหละคือความสุดยอดเพื่อนๆดูผู้บริหารว่าเจ๋งไหมนะครับคุณเบนจามินเกรแฮมบอกเลยว่าปีไหนที่ขาดทุนเนี่ยนะครับ ยกเว้นให้นะครับแต่ต้องมีจ่ายปันผลเพื่อนๆก็ไปดูในปีหกห้า หกหกมีจ่ายปันผลไหมแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมครับกำไรจากการดำเนินงานติดลบนะครับแต่มีจ่ายปันผลทุกปีอย่างนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาด้วยตนเองนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนเป็นยังไงบ้างนะครับตามประเภทของธุรกิจนะครับแล้วคราวนี้ในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยนะครับถ้าเป็นลบเนี่ยดีนะครับถ้าเป็นบวกเนี่ยกู้หนี้นะครับกู้เงินนะครับระยะสั้นระยะยาวมาลงทุนอย่างเงี้ยนะครับมาหมุนสภาพคล่องอะไรแล้วแต่นะครับส่วนเป็นลบก็คือจ่ายปันผลนะครับอันนี้ก็ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของงบห้าปีกันบ้างนะครับ เอ็ม ซี เอส นะครับ เอ็ม ซี เอส คิว หนึ่ง ประกาศมาแล้วโคตรสวยเลยนะครับ โอ้โหนะครับโคตรสวยเลยอันนี้คือ คิว หนึ่ง ของปีหกแปดนะครับ อันนี้เราดูในส่วนของรายได้นะครับงบดุลเราดูไปแล้วนะครับผ่านเกณฑ์อยู่ระดับยอดเยี่ยมนะครับเออ ทุนจดทะเบียนชำระเต็มแล้วเพื่อนๆดูรายได้นะครับปีหกสี่นะครับ หกพันเก้าร้อย กว่าล้านนะครับ กำไรกำไรสุทธิต่อหุ้นสองบาทกว่านะครับปีหกห้านะครับ อยู่ที่ยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีหกหกนะครับสามสิบห้าสตางค์และปีหกเจ็ดนะครับ พูดถึงเหล็กนะครับอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยถูกนะครับ ถูกจีนเนี่ยตีกระหน่ำนะครับแต่ว่ายังไม่ปีไม่มีปีไหนติดลบเลยนะครับปีหกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับยังเอาตัวรอดมาได้นะครับแล้วก็เริ่มกระเตื้องในสองปีหลังนะครับก็คือปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับปีบัญชีหกเจ็ดเนี่ยกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ บาทสี่สิบสองนะครับและ คิว หนึ่ง ของปีหกแปดเนี่ยสี่สิบหกสตางค์นะครับสี่สิบหกสตางค์ถ้าอีกสาม คิว นะครับ คิว สอง คิว สาม คิว สี่ เนี่ยมันก็น่าจะเกินบาทเห็นไหมครับอันนี้ก็คือมีแนวโน้มที่ดีเลยนะครับก่อนนะครับคืออยู่มายี่สิบปีนะครับอันนี้นะครับแล้วในส่วนของรายได้เป็นยังไงบ้างเริ่มกระเตื้องขึ้นไหมอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ดูนะครับปีนี้ drop ไปนะครับปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ในส่วนของกำไรสุทธินะครับเราจะคงไม่มองเป็น growth stock ได้นะครับเพราะว่ามันกำไรมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับมันไม่ใช่เป็นเส้นอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มันเป็นขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลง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 อย่างนี้นะครับแล้วก็กลับมาปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เรายอมรับได้ไหมอย่างนี้นะครับเราดู อาร์ โอ อี ก็พอจะทราบได้นะครับว่า สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเป็นยังไงในปีที่ได้กำไรนะครับสองบาทนะครับเก้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อหุ้นอย่างเงี้ยกับปีที่ยี่สิบห้าสตางค์สามสิบห้าสตางค์เพื่อนๆดูนะครับ อาร์ โอ อี สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นอยู่ในระดับนะครับอยู่ในระดับ มาตรฐานล่าง นะครับไม่ใช่ดีมาตรฐานนะครับมาตรฐานล่างนะครับก็คือถ้าดีมาตรฐาน แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ปีหกเจ็ดปีบัญชีหกเจ็ดขยับขึ้นไปอยู่ระดับดีมากเลยผู้บริหารนะครับเก่งในระดับ ดีมากนะครับก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือกระเตื้องขึ้นมานะครับเห็นไหมครับในปีที่ได้นะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นสูงนะครับจ่ายปันผลก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปีบัญชีหกสี่เอามาจ่ายหกห้าอย่างนี้นะครับปีหกห้าเอามาจ่าย นะครับหกหกอย่างเงี้ยปีหกหกเอามาจ่ายหกเจ็ดนะครับตามสัดส่วนของกำไรสุทธิอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็พิจารณาจากตรงนี้นะครับคราวนี้ก็ ถ้าเราพิจารณาจาก อาร์ โอ อี นะครับเรามาดูปันผลนะครับก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับคราวนี้ถ้าเราดูในส่วนของ price to book value นะครับก็อยู่ในเกณฑ์หนึ่งนะครับต่ำกว่าหนึ่งต่ำกว่าหนึ่งได้ยิ่งยิ่งดีนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอย่างนี้นะครับเคยขึ้นไปถึงสิบสี่บาทนะครับสิบสี่บาทแปดสิบแล้วก็ในส่วนของ พี อี นะครับ พี อี เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือไม่ใช่พระเอกตัวจริงนะครับ อาร์ โอ อี ก็ไม่ใช่พระเอกตัวจริงนะครับพระเอกตัวจริงเนี่ยผมจะมีสอนในคอร์สนะครับนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับ อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังก็ สามสิบ ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบทบต้นนะครับ เราก็ พิจารณาใต้คลิปได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราเอา พี อี เป็นเกณฑ์บอกว่า สาม ปีเนี่ยไม่ควรเกิน สิบห้า เท่า แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยก็เกินไปเรียบร้อยละ นะครับ เอามาเฉลี่ยเนี่ยเกินยังไงก็เกินอย่างเงี้ยนะครับ มันเอาเป็นมาตรฐานไม่ได้นะครับ พี อี เนี่ยผมเลย มีพระเอกตัวจริงให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้สมัครเรียนคอร์สนะครับ อย่างตัวเนี้ยถ้าเราพิจารณาเรื่องของ พี อี นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาว่าโอเคนะครับ ถ้าเฉลี่ย ห้า ปีเป็นยังไงนะครับ เฉลี่ย สาม ปีเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ปีล่าสุดเป็นยังไงนะครับ อยู่ที่เราพึงพอใจผลตอบแทนและการประเมินมูลค่าหุ้นเป็นนะครับ ถ้าเราประเมินมูลค่าหุ้นเป็นนะครับ ในคอร์สก็จะมีการสอนนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ที่ชื่นชอบเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงินแบบคร่าวๆนะครับ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไว้นะครับ ใน กุญแจห้าดอกนะครับ การลงทุนแบบเน้นคุณค่าอย่างนี้นะครับ หนังสือแนว วี ไอ ต่างๆนะครับ วาทะก็บอกว่าการถูกต้องอย่างคร่าวๆดีกว่าผิดอย่างจังนะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆวิเคราะห์งบการเงินเป็น แล้วก็ลงทุนหุ้นด้วยงบการเงินอย่างเดียวเนี่ย อันนี้คือถูกต้องแบบคร่าวๆ ยังไม่ได้ไปเจาะลึกนะครับ ยังไม่ได้ไป ลงทุนไปดูบริษัทจริงนะครับ เออไปอ่านรายงานประจำปียังไม่ต้องนะครับ เอาแค่ศึกษางบการเงินอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อหุ้น อันนี้คือการถูกต้องแบบคร่าวๆนะครับ ซื้อหุ้นที่ มีทรัพย์สินมาก มีหนี้สินน้อยอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องแบบคร่าวๆ ดีกว่าผิดอย่างจังคือไม่ดูเรื่องงบการเงินเลย ดูแต่กูรู หรือดูแต่ ฟังแต่ผมบอกอย่างเงี้ย แล้วก็ไปซื้อหุ้นเลยอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราผิดอย่างเต็มๆเลยนะครับ เราโทษใครไม่ได้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆ และเข้าใจขอบคุณครับ สวัสดีครับ